ดีทรอยต์มหานครอุตสาหกรรมที่ในยุคหนึ่งจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการประกอบรถยนต์ก็คงจะไม่เกินไปนัก และเชื่อหรือไม่ว่าประเทศไทยเราเองเคยตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย กำลังการผลิตรถยนต์ของไทยช่วงปี 2017 นับว่าเป็นอันดับที่ 11 ของโลก และที่ 1 ในอาเซียน คิดเป็นรายได้ราวๆ 900 กว่าล้านบาท ทำได้ขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยสงสัยกันบ้างแล้วว่า ทำไม เราถึงไม่มีแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเอง ความจริงแล้ว ครั้งหนึ่งในช่วงยุค 90 เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาแล้วครับ และรถยนต์ยี่ห้อ VMC คือเหตุการณ์ดังกล่าว บริษัทสยาม VMC เดิมทีเป็นผู้ผลิตกระจกนิรภัย และกระจกประหยัดพลังงานสำหรับอาคารโรงงาน บริหารจัดการโดย คุณณัฐวัฒน์แพรพริ้วงาม ซึ่งในปัจจุบันก็ยังดำเนินกิจการอยู่ครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของแบรนด์รถยนต์ VMC ต้องย้อนกันไปช่วงปี 1979 เมื่อทางบริษัทเริ่มผลิตรถต้นแบบคันแรก แต่โปรเจกต์นี้ก็ต้องพับเก็บไป เพราะการผลิตจะต้องอาศัยชิ้นส่วนจากต่างประเทศมากถึง 72% 10 ปีต่อมา โครงการรถยนต์สัญชาติไทยถูกปลุกกลับมาอีกครั้ง เมื่อทางบริษัทสามารถผลิตชิ้นส่วนได้มากถึง 80% คือตัวรถทั้งคันสามารถทำได้ในไทย ที่ขาดไปคือเครื่องยนต์สันดาปภายในนั่นเอง VM Motori SPA คือผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ดีเซลจากอิตาลี รถยนต์อย่าง Alfa Romeo หรือแม้แต่ Land Rover ก็ใช้บริการจากบริษัทนี้ครับ และทาง VMC ก็ตัดสินใจที่จะใช้เครื่องยนต์จาก VM Motori โดยจะได้เครื่องยนต์ดีเซล VM 425 SLTRS Turbocharger ขนาด 2,500 ซีซี ให้กำลัง 117 แรงม้า อาจจะฟังดูธรรมดาในยุคนี้ แต่ในตอนนั้นกระบะในตลาดมีแรงกันไม่เกิน 90 แรงม้าครับ ก็นับว่าแรงที่สุดในยุคนั้น ถ้าจะพูดให้เห็นภาพ อย่างในปัจจุบันเห็นจะเป็น Ford Ranger ที่มีแรงมากที่สุด ไม่ใช่สิ ยุคนี้มันต้อง BT 50 ตัวเสื้อสูบเป็นแบบ Tunnel Crankcase คือปกติเวลาใส่เพลาข้อเหวี่ยงจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่แบบ Tunnel Crankcase ทางชุดลูกปืนจะถูกยึดกับเพลาข้อเหวี่ยงเรียบร้อย และตัวเสื้อเป็นชิ้นเดียวกันไปเลย เวลาประกอบก็ใส่ไปตามช่อง ข้อดีคือมันรับแรงบิดแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าเครื่องทั่วไป แค่นั้นยังไม่พอ มันยังใช้เฟืองควบคุมจังหวะเปิดปิดวาล์วหรือชุดเฟืองขับราวลิ้น ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ VM Motori ทนทานกว่าการใช้สายพานและโซ่แน่นอน ในด้านการเผาไหม้เครื่องตัวนี้มาพร้อมกับระบบเผาไหม้ล่วงหน้า โดยจะมีห้องเผาไหม้ช่วย หรือจะเรียกว่าเป็นห้องเผาไหม้เล็กก็ได้ ซึ่งจะอยู่ด้านบนห้องเผาไหม้หลัก ในจังหวะอัดอากาศ อากาศจะไหลจากห้องเผาไหม้หลักไปยังห้องเผาไหม้ช่วย และไหลกลับไปยังห้องเผาไหม้หลักหลังจากฉีดน้ำมันและเริ่มการเผาไหม้ การที่อากาศหมุนเวียนช่วยให้ผสมกับน้ำมันได้ดีทำให้เผาไหม้ได้สมบูรณ์ และมันยังควบคุมการฉีดน้ำมันและการเผาไหม้ด้วย ECU ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงในสมัยนั้น ฝาสูบเป็นแบบแยกชิ้น คือ 1 สูบ 1 ฝากันไปเลย ช่วยป้องกันปัญหาการขยายตัวตามอุณหภูมิของฝาสูบ นอกจากนี้ยังมีระบบ EGR การทำงานคือ วาล์ว EGR จะเปิดให้ไอเสียบางส่วนวนกลับเข้ามาในห้องเผาไหม้ทำให้ออกซิเจนในห้องเผาไหม้น้อยลง และอุณหภูมิในการเผาไหม้ลดลง ช่วยลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ความร้อนสูงมากๆ และก็ทำให้รถแรงน้อยลงด้วย ระบบนี้จึงทำงานเฉพาะที่รอบต่ำ จุดแข็งของเครื่องยนต์ตัวนี้ คือไม่ว่าคุณจะขยี้คันเร่งขนาดไหน ก็ไม่มีควันดำออกมาให้ชาวบ้านเขารังเกียจ ถือได้ว่าเผาไหม้สมบูรณ์แบบ ค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ที่วัดจากไอเสียอยู่ที่ 0.34 เท่านั้น และถ้าเราเข้าใจไม่ผิด เครื่องตระกูลนี้จะอยู่ใน Alfa Romeo 155 และ 164 บางตัว Jeep Cherokee 2.5 TD และ Range Rover แต่จะมีรายละเอียดและกำลังต่างกันครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone Torsion Bar Shock Up ด้านหลังเป็นเพลาแข็งแหนบ Shock Up ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกหลังดรัมเบรกปรับระยะผ้าเบรกอัตโนมัติ ก็เรียกได้ว่าให้สเปคมาแบบล้นๆ ขั้นตอนการประกอบของ VMC เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วไปในยุคนั้นคือ 1. ตรวจสอบมาตรฐานของชิ้นส่วนต่างๆ 2. White Body Assembly หรือแผนกการประกอบตัวถัง 3. แผนกตกแต่งตะเข็บรอยต่อการเชื่อม และพื้นผิวด้านนอก รวมถึงการเคลือบสี และ 4. ตัวถังที่ทำสีแล้วจะนำมาประกอบในขั้นนี้ โดยย่อยอีก 3 ขั้นคือ Trim Line แผนกติดตั้งระบบไฟ อุปกรณ์ตกแต่งภายใน ว่าง่ายๆ ก็ประกอบหัวเก๋งนั่นแหละครับ Chassis Line สายนี้ประกอบเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน ช่วงล่างเข้ากับเฟรม อธิบายสั้นๆว่า รถกระบะนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันจะเป็นแบบ Body on Frame คือหัวเก๋งกับกระบะจะถูกเอามายึดกับตัวเฟรม ส่วนรถเก๋งจะเป็นแบบ Unibody คือเอาช่วงล่างขึ้นไปยึดกับ body ได้เลย Final Line ขั้นสุดท้ายคือการวางกระบะ และติดตั้งระบบบังคับเลี้ยว ตัวรถจะถูกนำไปทดสอบตามมาตรฐานอุตสาหกรรม เช่น Water Leak Test Running Test ที่พูดมาทั้งหมดประกอบเป็นคันเขาเสนอขายในราคา 315,000 บาทเท่านั้น แต่นี่มันเป็นราคาเมื่อปี 1995 ถ้าคิดเป็นเงินปัจจุบันก็ราวๆ 550,000 บาทครับ โดยมันจะมากับร่างหัวเดี่ยว และมีรุ่น 4 ประตู ซึ่งจะว่าไปนี่มันคือรถกระบะ 4 ประตูยี่ห้อแรกในไทยเลยนะ กำลังการผลิตในตอนนั้นอยู่ที่ 1,250 คันต่อเดือน ส่วนด้านการทำตลาดคือการขายผ่าน dealer ซึ่งก็จะเป็นศูนย์บริการไปในตัวด้วยเลยครับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราถึงไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้ในท้องถนนเลย หรือแม้แต่ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีรถยี่ห้อนี้ นั่นเพราะกระแสตอบรับมันไม่ดีเท่าไหร่ครับ จากหลายๆแหล่งข้อมูลให้ความเห็นตรงกันว่า การประชาสัมพันธ์ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร รวมถึงงานประกอบยังทำได้ไม่เรียบร้อยพอ ซึ่งคาดว่าจะเกิดจากความรีบร้อนในการเปิดตัว นอกจากนี้เครื่องยนต์ที่ฟังดูไฮเทค พอเอาลงถนนจริง กลับมีปัญหาจุกจิกตามมา ไม่ว่าจะระบบหัวฉีด หรือฝาสูบแยกชิ้น และด้วยเหตุที่เป็นเครื่องจากอิตาลี แน่นอนว่าราคาก็ก้าวกระโดดตามไปด้วย ส่วนสุดท้ายคือหน้าตา ว่ากันว่ามันเหมือนกับ TFR ผสมกับ Big M นี่อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง เพราะจะเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆว่าเป็นการเอาโลโก้ไปแปะรถของค่ายอื่นดื้อๆ ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งสเปคและราคาก็ถือว่าให้มาคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถกระบะในพิกัดเดียวกัน ถ้านับว่าเป็นก้าวแรกของรถยนต์สัญชาติไทย ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แต่ทำไมถึงไม่มีก้าวต่อๆไป หรือรถยนต์ไทยค่ายอื่นๆเกิดขึ้นอีก เรื่องนี้น้าแมน Laxman Thailand แกสรุปไว้ได้อย่างครบถ้วนในบทความที่เขียนไว้บนเว็บ The Standard ครับ โดยได้อธิบายว่า เมืองไทยนั้นหมดสิทธิ์ที่จะมีรถยนต์แห่งชาติ ตั้งแต่ที่รัฐบาลสนับสนุนให้บริษัทรถยนต์ใหญ่จากทั่วโลก ตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในบ้านเรา ทำให้ไทยขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการประกอบรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย และถูกขนานนามว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือ โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แบบที่เรียกว่าเกือบจะครบทั้งคัน รวมไปถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาสำหรับตลาดในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอีกด้วย นี่เป็นข้อความส่วนหนึ่งจากทั้งหมด แนะนำว่าให้ไปอ่านเต็มๆครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ที่เขามีเงื่อนไขส่งเสริมการลงทุน ซึ่งจะเอื้อต่อการส่งถ่ายความรู้และเทคโนโลยีให้กับผู้ผลิตในประเทศ นั่นคือเหตุผลที่โปรตอนรถยนต์แห่งชาติมาเลเซียมีโอกาสได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกครับ คือในจุดเริ่มต้นก็เป็นการ rebrand รถยนต์จากมิตซูบิชิ เอารถมิตซูมาผลิตในมาเลและติดโลโก้ใหม่ แต่เริ่มมาผลิตเป็นรถของตัวเองจริงๆก็หลังปี 2000 และเคยไปไกลถึงขั้นไปตีตลาดอังกฤษในช่วงปี 1989 รวมถึงในบ้านเราในช่วงปี 2007 และถึงแม้ว่าปัจจุบันจะตกเป็นของกีลี่เรียบร้อย แต่ก็นับว่าน่าชื่นชมในความพยายามของพวกเขาจริงๆครับสำหรับโปรตอน กลับไปที่คำถามเดิม จนถึงทุกวันนี้แล้วทำไมไม่มีรถยนต์ยี่ห้อของคนไทยแม้แต่ยี่ห้อเดียว ถ้าถามไปที่บรรดาผู้ผลิต เราเชื่อว่าพวกเขาทำได้และพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
รถยนต์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ หรือแม้แต่ส่งออกไปขายหลายประเทศก็มาจากแรงงานคนไทยทั้งสิ้น เราจะขาดก็แค่ความรู้ด้านเทคโนโลยี ว่าง่ายๆ ทั้งเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อนอะไรพวกนี้ ซึ่งจริงๆ การซื้อลิขสิทธิ์ระบบเหล่านี้ หรือแม้แต่กรรมวิธีการผลิตมันสามารถทำกันได้ครับ คำถามนี้จึงต้องย้อนกลับไปที่ผู้บริโภคอย่างพวกเรา ถ้าวันนี้มีรถยนต์ออกแบบและผลิตโดยคนไทยจริงๆเนี่ย เราพร้อมจะสนับสนุนกันหรือไม่ พร้อมซื้อมาใช้กันหรือเปล่า เป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกจริงๆครับ ที่พวกเราชาวไทยให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากกว่าเนื้อแท้ข้างใน แบรนด์ไทยหลายแบรนด์จึงต้องทำตัวให้อินเตอร์เข้าไว้ ยกตัวอย่างเช่น Jaspal A2C CCOO CPS Chaps ไม่ใช่แค่แบรนด์เสื้อผ้า สินค้าอุปโภคอย่าง Celox Dentiste หรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง Hatari ไซโจเดนกิ คือจะสื่อว่าแบรนด์เหล่านี้ล้วนเป็นของคนไทยแท้ๆแต่กำเนิดครับ และเรื่องคุณภาพนี่ก็คืออยู่ในระดับที่ดีมาก แต่ก็ต้องพยายามทำแบรนด์ให้เหมือนต่างประเทศไว้ เพราะถ้าชื่อไทยๆอาจจะขายไม่ดีขนาดนี้ อีกคนที่ต้องถามให้ได้คือภาครัฐ ลูกค้าเจ้าแรกของบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆหลายยี่ห้อมักจะเป็นภาครัฐครับ ตัวอย่างเช่น Volkswagen โครงการรถยนต์เพื่อประชาชนของเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้รัฐสนับสนุน ซึ่งในขณะนั้นคือรัฐบาลของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หรืออย่างช่วงที่ญี่ปุ่นฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากสงครามโลกครั้งที่2 ก็มีการผลักดันให้บริษัทเล็กผนึกกำลังกับเจ้าใหญ่ หรือไม่จะต้องมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมานำเสนอ การเริ่มวิจัยเครื่องสูบนอนของซูบารุและสูบหมุนของมาสด้าจึงเกิดขึ้น เป็นรากฐานให้บริษัทเหล่านี้ดำรงมาถึงทุกวันนี้ครับ จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากบ่นมากๆครับ แต่สำหรับตอนนี้ขอลากันไปด้วยคำขอบคุณดีกว่า ถ้าคลิปนี้มีโอกาสส่งไปถึงผู้มีความเกี่ยวข้อง และปรารถนาจะผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย เราก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านครับ และขอขอบคุณที่เคยบุกเบิกเส้นทางรกร้างเส้นนี้ นอกจาก VMC จริงๆแล้วยังมีอีกหลายโครงการที่อาจจะไปได้ไม่ถึงฝัน แต่อย่างน้อยก็เคยได้ทำขึ้นมาจริงๆ ตรงนี้เราชื่นชมจากใจ